อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับผมขอนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับบอกว่า อ่าอยากให้เฮียตี๋ นะครับมาคำนวณรัฐบาลไทยให้เร็วหน่อยงวดนี้เพราะว่าเดือนนี้ปกติมันจะมีสามสิบวันสามสิบเอ็ดวันใช่ไหมเดือนนี้มียี่สิบเก้าวัน นะครับเดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบเก้าวันก็เลย งวดนี้ก็เลยขออนุญาตมาไลฟ์สดให้เร็วนิดนึงนะครับมาไลฟ์สดให้เร็วนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะหาซื้อจับจองกันได้แบบรวดเร็วนะเดี๋ยวจะพลาดเหมือนงวดที่แล้วนะครับเลขสี่สามเลขป้ายทะเบียนใช่ไหมเออคนถามกันเข้ามาเยอะนะอ่าผมผมซื้อ ลอตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้ สี่สามสามสี่ โอ้อยู่อีกเครื่องหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรงวดเก่า นะเราไม่พูดถึงดีกว่าเราไม่พูดถึงดีกว่าเราพูดถึงงวดใหม่ นะเราพูดถึงงวดใหม่ดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกท่านเลยใครมีกลุ่มฝากแชร์ลงกลุ่มใครมีหน้าเฟซฝากแชร์ลงหน้าเฟซคุณพี่จ๋าฝากแชร์บอกต่อกันหน่อยนะว่าเฮียตี๋คนรักหวยมาคำนวณรัฐบาลไทยให้แล้วเดี๋ยวจะหาว่าเฮียตี๋แม่นหลังหวยออกนะทุกคนเออเดี๋ยวเขาบอกว่าเฮียตี๋แม่นหลังหวยออกนะ อ่ามาดูกันครับเลขดังมาแรงงวดนี้ครับว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับแล้ว งวดนี้ให้ตามตัวไหนเดี๋ยวพามาดูนะครับคือผมเคยพูดไปแล้วนะว่าหวยลาวกับหวยไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกัน หวยลาวนะครับเขาหมุนทีเดียวนะครับมีล่างมีบนมีผลออกมานะครับส่วนหวยรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับเขาแยกกันหมุนนะครับก็คืออ่า ตัวล่างตัวบนเนี่ยนะครับ เขาแยกกันหมุนเพราะฉะนั้นเราจะต้องคำนวณสองรอบนะครับเราจะต้องคำนวณสองรอบเนาะ อ่าเห็นเห็นมีคนบอกว่าเลขดังงวดนี้มาเยอะมากนะครับเลขดังงวดนี้เริ่มมาแล้วนะครับมาดูหวยรัฐบาลไทยงวดนี้กันบ้างทุกคนจำที่ผมเคยพูดเคยบอกได้ไหมว่าเลขดังมักจะไม่ออก เออเลขดังมักจะไม่ออกเดี๋ยวมาดูกันว่าจะจริงไม่จริงงวดนี้เฮียตี๋จะเด่นอะไรนะสองตัวล่าง อ่าสองตัวล่างจะเด่นอะไรเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับจากสถิตินะครับคือสังเกตได้นะครับว่า ในชุดล่างกับบนเนี่ย นะครับมันจะไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่อย่างเช่นอ่าเจ็ดห้าเจ็ดนะครับตรงนี้เนี่ยเราจับได้ว่าเลขหลักนี้นะครับมันซ้ำบ่อย นะครับห้าสี่สี่แปดเก้านะครับเก้าตรงนี้ขึ้นบนนะครับคำนวณยากนะผมบอกให้ ทีนี้เหลือตรงเนี้ยปกติเนี่ยงวดนี้มันน่าจะออกเจ็ดใช่ป่ะแต่ไม่ครับเขาไปออกหกสามครับเอาตัวนี้แบบไปขึ้นข้างบน นะครับแล้วก็เอาเก้านะครับไปไว้สามตัวบน นะครับซึ่ง งวดนี้นะครับทุกคนถามว่า อ่าเฮียตี๋ครับ เลขรัฐบาลไทยงวดนี้สามตัวบนเฮียตี๋จะต้องเด่นสามถูกไหม ถ้าเกิดว่าดูตามเนี้ยดูตามเนี้ยนะครับก็คือเนี่ยห้าแปดเนี่ย นะห้าตรงเนี้ย ขึ้นบนในงวดถัดไปเก้าเนี่ยขึ้นบนในงวดถัดไปหกเนี่ยขึ้นบนในงวดถัดไป งวดนี้ก็ขึ้นบนในงวดถัดไปเหมือนกัน นะครับแล้วถามว่างวดนี้เราจะเด่นสี่เด่นสามเนี่ยได้ไหมนะครับคำตอบคือได้ครับพี่ คำตอบคือได้ครับสามตัวบนงวดนี้ครับ อ่ามีสามกับสี่นะครับอยู่ในตารางแน่นอนนะครับมีสามกับสี่อยู่ในตารางแน่นอนแต่ภาษีเนี่ย ภาษีจะไปอยู่ที่เลขสี่ค่อนข้างเยอะนะครับภาษีจะไปอยู่ในเลขสี่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลขมันยังไม่มาครับ อย่างสามเนี่ยมันมาไปแล้วนะครับก็คือสามหกนะครับอย่างภาษีเนี่ยงวดนี้นะครับเด่นบนเนี่ย เด่นบน เด่นบนงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดสี่ไว้สามตัวนะครับสามตัวบนนะครับรัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดสี่ไว้นะครับเด่นสี่บนเลยนะครับทุกคน อ่าเด่นสี่บนนะ อ่าพี่มานีสวัสดีครับสวัสดีพี่มานีพันธกรขอบคุณสิบห้าดาวครับพี่ขอให้พี่ได้รับคืนหนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเท่าเฮงเฮงปังปังรวยๆพี่จ๋าพี่ธนพัฒน์สิริพลตั้งมั่นคนเดิมพี่ครับขอบคุณสำหรับสองร้อยดวงขอให้พี่เฮงเฮงปังปังแบบนี้ทั้งตอนนี้และตลอดไปขอให้ครอบครัวของพี่มีความสุขมากๆและก็ขอในขอบพระคุณในน้ำใจสองร้อยดวงที่มอบให้เฮียตี๋ตรงนี้ด้วยขอบคุณมากๆนะครับพี่นะครับได้รับคืนสองร้อย สองหมื่นสองพัน เท่านะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ สัญจรงวดนี้หาดใหญ่สงขลา หวยสัญจรเนี่ยผมเคยพูดไปยัง หวยสัญจรเนี่ยเวลาออกเลขสัญจรใช่ไหม มักจะออกเลขหามนะครับเลขหามเลขเบิ้ลนะครับอันนี้ผมเคยพูดในไลฟ์หรือเปล่าผมผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าในทฤษฎีของผมที่ผมคำนวณมาเนี่ยมันชอบออกเลขหามเลขเบิ้ลเนาะเออมันชอบออกอ่าเลขหามเลขเบิ้ลเพราะฉะนั้น งวดเนี้ยถามว่าเฮียตี๋สี่สามมันจะไปออกข้างบนหรือเปล่า สี่สามมันจะไปออกข้างบนหรือเปล่าอ่าถ้าตามสถิติเนี่ยทุกคนทุกคนน่าจะเห็นเนาะ เลขเนี่ยนะครับห้าแปด ห้าสี่แปดเก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งหกสามเก้าศูนย์เก้าห้าทุกคนสังเกตว่าเลขมันไม่ออกตัวเดิมเลยนะครับอย่างเช่นอ่าเนี่ยเนี่ยอย่างแปดห้างวดเนี้ยงวดต่อไปเนี่ย มันก็ไม่ขึ้นบนนะแปดเก้าเนี่ยงวดต่อไปก็ออกเจ็ดเก้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาแปดเก้าข้างบนหกหนึ่งก็ไม่ได้ออกหกหนึ่งข้างบนแต่ออกหกศูนย์สามนะครับหกศูนย์หกสามก็คือส่วนใหญ่แล้วมันจะลดแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่งอย่างอันนี้เนี่ยแปดเจ็ดนะอ่าแปดอ่าเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด แปดแปดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะออกมาเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยงวดนี้ผมจะให้ให้ระวังนะครับห้าสี่ นะครับห้าเออไม่ใช่ห้าเจ็ดนะครับคืออธิบายยังไงอ่ะ อธิบายอย่างเงี้ยคนคนดูอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่า งวดนี้รัฐบาลไทยนะครับ เด่นในตารางมีสี่นะครับเอาอย่างนี้มีสี่เดี๋ยวผมเจาะตารางให้เลยเอาทุกคนทุกคนช่วยผมเป็นพยานนะเดี๋ยวผมจะเขียนรัฐบาลไทยเลขตารางให้เลยนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับเพื่อความชัดเจนอธิบายอย่างเงี้ยคนดูอาจจะไม่เข้าใจอาจจะงงนะ อาจจะงงเพราะว่า อารมณ์มันจะแบบศิลปินนิดนึงนะเวลาผมคำนวณสูตรเนี่ยผมผมเขียนแบบนี้มันดูเหมือนมั่วนะแต่จริงๆแล้วผมเข้าใจนะครับซึ่งเอาอย่างนี้ผมเขียนตารางให้ดูเลยจะได้ไม่ต้องคิดมากนะบางคนแบบอุ้ยไม่ได้มันไม่ใช่วิชาคณิตศาสตร์นะเออหนีเรียนจบมาตั้งหลายปีแล้วเฮียตี๋มาสอนคณิตศาสตร์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงไงงวดนี้อย่าพลาดนะ เนี่ยมันเสียอย่างเดียวพอ พอให้ก่อนหวยออกข้อดีคืออะไร ข้อดีของการให้ก่อนหวยออกคือบางคนสามารถไปหาซื้อได้ทันไปหาดูหาตามได้ทันนะครับข้อเสียคืออะไรข้อเสียคือพอมันให้ก่อนหลายวันเนี่ยพอถึงวันหวยจะออกลืม ว่าเฮียตี๋พูดไว้ว่าอะไรเฮียตี๋ให้เน้นอะไรเฮียตี๋ให้ตามอะไรลืมพอถึงวันจะซื้อจริงๆนี่แหละข้อดีข้อเสียมันต่างกันแต่ผมบอกว่าผลดีคือข้อดีมันดีกว่าผลเสียเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเน้นนะครับตรงนี้เป็นหลักนะครับพูดถึงอดีตครับงวดนี้ครับเฮียตี๋เด่นสี่ครับสามตัว ทุกคนฟังนะ ผมก็ยังจะย้ำคำเดิมว่า เลข ในเนี้ยมันชอบออกข้างบนถามว่ามันออกข้างบนเนี่ยโอกาสที่จะออกข้างบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลขตารางเนี่ยมันจะออกข้างบนซะส่วนใหญ่ นะครับซะส่วนใหญ่เลยมันชอบออกข้างบนเพราะฉะนั้นแล้วผมให้พี่พิจารณานะครับพี่พิจารณาดูนะครับว่าเลขเนี่ยนะครับผม ควรซื้อล่างหรือบนนะครับเลขตารางชอบออกข้างบน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือออกล่างหนึ่งมีนาคมเนี่ย หวยมันชอบออกเลขอะไร ทุกคนดูนะ ปีที่แล้วเนี่ย หวยออกห้าสอง ห้าห้า ทุกคนดูนะทุกคนดูไปกับผมนะ ปีหกหกเนี่ย ปีที่แล้วนะครับหวยออกห้าห้าเบิ้ลล่างนะครับ ห้าสองเนี่ยออกหกห้าสอง ปีหกห้าออกห้าศูนย์ ปีหกสี่ออกห้าสามแปด นะครับปีหกสาม ออกสามแปดเก้าแปดปีหกสองออกห้าศูนย์ห้าหก ปีหกศูนย์ออกห้าสาม พี่สังเกตเห็นอะไรบ้าง สังเกตเห็นเลยปีห้าเก้านะดูดูไปดูไปพร้อมๆผมนะ ปีหกศูนย์นะครับมีห้า นะครับปีหกสองมีห้า ปีหกสามอ่ามีอยู่ในรางวัลที่หนึ่งห้า ปีหกสี่ห้าสามแปด อ่าปีหกห้าห้าศูนย์ ปี หกหกห้าสอง ห้าห้าแล้วปีนี้ปีหกเจ็ดคุณคิดว่ามีห้าไหม อ่ะผมผมอธิบายให้ตามนี้อันนี้งูงูปลาปลาไม่มีงูไม่มีปลาไม่มีอะไรทั้งนั้น คำนวณให้ดูเห็นเห็นเลย เลขในตารางเฮียตี๋เลขต่อไปคือเด่นสี่รองอะไรครับ รองห้าครับผม สี่คืองวดปัจจุบันครับที่เขาไล่ตัวเลขมาเรื่อยๆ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  นะครับสามมีอยู่ในตารางไหมมีครับ รัฐบาลไทยงวดนี้โอกาสเข้าสูงมากผมบอกไว้เลยนะ ผมบอกไว้เลย นะ แล้วก็ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมจะบอกกับคนดูก็คือว่า พี่จำได้ไหมงวดที่แล้วสองตัวล่างมันออกสี่สาม สี่สามเนี่ยถ้าเอาจริงเนี่ยผมเอามาใส่ไว้ในตารางเรียบร้อยแล้ว สี่ลดแต้มหนึ่งคือสามมันตัวเดียวกันนะครับสามลดแต้มหนึ่งคือเลขกลางตารางครับ ดักเอาแบบนี้ครับ คือสองครับ และรัฐบาลไทยงวดล่าสุด รัฐบาลไทยงวดล่าสุดเนี่ยสามมาถึงสองงวดแล้ว สามตัวบนนะสามเนี่ยมาสองงวดแล้วซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับรัฐบาลไทย นะครับสำหรับรัฐบาลไทยมันเป็นเรื่อง ปกตินะที่ที่ที่มันจะออกนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ผมให้ระวังเสมอ นะครับว่ามันจะออกสองครั้ง นะครับสองงวดติดนะครับสามเนี่ยมันออกมาสองงวดแล้วนะครับในสามตัวบนนะครับก่อนหน้านี้คือศูนย์หกสาม แล้วก็งวดล่าสุดคือสามเก้าห้า สามเนี่ยมาสองงวดแล้ว เพราะฉะนั้นสามจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แต่ตัวที่เด่นแล้วขาดไม่ได้งวดนี้คือเลข ขาดไม่ได้ครับงวดนี้มีเก้าครับ งวดนี้มีเก้าครับถ้า จับคู่นะครับคือเก้าห้าแต่หวยมันเพิ่งออก ถามว่าเฮียตีคำนวณแบบนี้วิเคราะห์ยังไงผมวิเคราะห์อย่างนี้ครับ อ่ะทุกคนไปกับผมนะไปกับผม นะวิชาคณิตศาสตร์ครับ คุณครูคุณครูตี <laughs> ปากกาไม่เข้มเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะทุกคน เอาเลขมา เอาเลขมา สี่ห้า เด่น นะครับผม สี่ งวดที่แล้วออกสี่สามครับทุกคน นะครับผมเลี่ยงไม่ได้จริงๆว่างวดนี้สี่ห้าสวย ผมเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับว่าสี่ห้าเนี่ยมันสวย นะครับแต่อย่างที่ผมพูดไปล่าสุดคือเก้าเนี่ยโอกาสมันออกสูงมากนะครับ โอกาสที่มันจะออกเนี่ยสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมขออนุญาตเจาะตัวแรกเลย สี่เก้า ต่อไป ห้า เหลือห้าอะไรครับห้าสองกับห้าสามได้ทั้งคู่ครับ ได้ทั้งคู่ครับ ได้ทั้งคู่ครับคำนวณได้ทั้งคู่ห้าสองและห้าสามสามตัวเนี่ยผมคิดว่าคืนนี้เก้าจะยืนพื้น งวดนี้นะครับรัฐบาลไทยเก้าจะยืนพื้นเก้าจะมีอยู่ในชุดสามตัวบนเพราะฉะนั้นจะต้องใส่เก้าลงไป งวดที่แล้วออกสามเก้าห้า เก้าเลี่ยงตัวไหน เลี่ยงตัวไหนเลี่ยงเอาห้าออก เอาสามออกคือ เก้าสี่สอง นะครับ เอาเอาห้าออกเอาสามออกเพราะอะไรเพราะว่างวดที่แล้วมันเพิ่งจะออกไปเนี่ย มันเพิ่งจะออกไปเอาสามออกเอาห้าออกเอาเก้าเราเราเรามั่นใจเนี่ยว่างวดนี้สามตัวบนเนี่ยจะมีเก้าเพราะฉะนั้นเอาเลขในตารางมาใส่นะครับเอาเอาเอาสามออกไป นะ เอาห้าออกไปคือเก้าสองสี่เก้าสี่สอง อีกตัวหนึ่งตัวรองยืนห้า ถามว่าถ้าเรามั่นใจว่าห้าจะมา เอาเก้าออก เป็นห้าอะไรละ ห้าอะไร ห้าสามสอง ห้าสี่สองสี่สองห้า นะครับสี่สองห้า คือเอาง่ายๆสลับแค่ตัวแรกนะครับ เก้าสี่สองห้าสี่สองรัฐบาลไทยงวดนี้ระวังไว้ ระวังไว้ขอบคุณพี่ไมไมซานด้วยสิบดาวขอบคุณมากๆครับขอให้พี่ได้คืนหนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเท่า นะครับผม ใครที่ดูอยู่อยากจะหาซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ ดูเป็นแนวครับ งวดนี้ส่วนตัวแล้วชอบสี่เก้าครับ งวดนี้ส่วนตัวชอบสี่เก้าครับสามตัวบนนี่คือแนวทางรัฐบาลไทยครับไลฟ์สดจากเฮียตี๋คนรักหวยทุกคนช่วยกันเป็นสักขีพยานทุกคนช่วยกันเป็นกำลังใจทุกคนช่วยกันเป็นพยานให้ผมว่าผมลงก่อนหวยออกผมจะบันทึกคลิปนี้ไว้ นะครับผมจะบันทึกคลิปนี้ไว้ว่า ผมได้ลงแนวทางแล้ววันนี้ลงให้ก่อนหวยออกจริงๆ รัฐบาลไทยขอให้เฮงๆปังๆหมานๆครับ วันนี้เฮียตี๋คนรักหวยครับมาแจกแนวทางให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านแล้วเจอกันครับไว้ว่าทีเด็ดแน่นอนวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ